ไม่ว่าเสื้อผ้า หรือ pattern ของท่านจะซับซ้อนเพียงใด โปรแกรมสามารถแก้ปัญหาให้ท่านได้ โดยใช้เครื่องมือที่ใช้งานง่ายเป็นเมนูภาษาไทย ขั้นตอนการทำงานที่สะดวก และการสนับสนุนจากทีมงานช่าง และผู้ฝึกอบรมซึ่งมากด้วยประสบการณ์ เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเงินลงทุนของท่าน เมื่อพูดถึงการวาง mark โปรแกรมเป็นตัวเลือกในอันดับต้นๆของโปรแกรมที่ชาญฉลาดที่ท่านต้องเลือกใช้ เราอุทิศความรู้กับเวลาเพื่อสร้างสรรค์และพัฒนาโปรแกรมที่ยอดเยี่ยม ใช้การคิดคำนวณและขั้นตอนการทำงานที่ใช้ตรรกะอย่างง่าย แต่เปี่ยมด้วยประสิทธิภาพที่ที่เชื่อถือได้ มาใช้ในการเขียนโปรแกรม เมื่อท่านได้เป็นเจ้าของท่านจะได้รับผลกำไรทันที สำหรับท่านที่ต้องการเรียนรู้โปรแกรม เชิญติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า เก้า ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ เราจะไปสอนให้ท่านถึงที่โรงงานหรือร้านตัดเสื้อฟรี สอนวิธีการสร้าง pattern แบบเสื้อผู้ชายและก็แบบผู้หญิงให้ด้วย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ติดต่อมาด่วนนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า เก้า ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์